เนี่ยนั่งโม่ดูนะเนี่ย ซอก
อ๋อ มันตวยแม่มันเหรอ
นาย ได้จักแก่นแล้วลูก ได้ โอ้ย ไข่อีกแล้ว เมื่อกี้นี่ได้มี
ไข่ไข่ยกมือขึ้น ไข่ไข่บอกตวยยกมือขึ้น
มีหกหน่วย นี่มีเจ็ดแล้ว
มีเจ็ดแล้วนะยายว่ะ
เจ็ดหน่วยแล้ว เร็ว
เก่ง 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 เก่ง
เอาเฟียงมาใส่อีกก่อนเนาะ
วันนี้
นาย
ไข่ไข่ไข่ลูก วันนี้ไข่ไข่
เอาเร็ว กิน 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 ไปซับแหวนแม่กะ นั่นนี่พ่ออยากให้อุ้มดูเจี๊ยบแม่
ตั๋วนี้ติดนี่ อ๋อ ตั๋วนี้ก็งาม โอ้ย เริ่มอ้วนกั๋นแล้วนะเนี่ย
เริ่ม
อ้วนแล้วนะ
แหมทีมันผอม ผอม เออ อ้วนแล้วเหรอ
อ้วนละ อ้วนละ
อ้วนละ โอ้ย ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแล้ว
หน้าแดงกั๋นละ เริ่มหน้าแดงกั๋นละ
เริ่มหน้าแดงแล้ว
หน้าแดงแล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ง่อมก็ลูก ง่อมก็บ่ได้เอามา มาให้เอาหากั๋น
โอ้ย หนักแล้วสู ตั๋วหนักตุนนุนแล้วนี่ ตั๋วหนักแล้วเว้ย อ้วนแล้ว มีหกหน่วยแล้ว โอ้ มีเจ็ดหน่วย มีเจ็ดหน่วยแล้วเว้ย
บ่ได้ มันหันประตู๋แล้วมันใค่ออกแล้วเหรอ เออ หันประตู๋แล้วใค่ออกแล้วเหรอ มันฮู้ มันฮู้ตางเข้าตางออกแล้วนะ
เอา อันนี้เอาเฟียงมาใส่
ไหนมาดูสิ วันนี้เป็นกี่ใบแล้ว เอ๊ะ วันนี้นะ สอง สี่ หก เจ็ดแก่นเจ้าวันนี้ เต็ง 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 กุ๊ก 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 เอาข้าวแหมก่อลูก เติมข้าวแหมก่อ เติมข้าว วันนี้ได้เจ็ดแก่นนะเจ้า ได้เจ็ดแก่นแล้วลูกเอ้ย เก่งมาก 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 สวยแล้วก็ดูอ้วนขึ้นนะ เขาก็ตั๋วอ้วนขึ้นกั๋นละนะ ต๋อนนั้นตั๋วมา 4 เดือน นี่ตั๋วอ้วนขึ้นมาแล้ว เนาะ นี่อ้วนงามแล้ว ไข่นักๆ นะเจ้า